นิสัยเงินล้าน วันนี้มาสร้างนิสัยเงินล้านกันค่ะ วันนี้เอาบทความดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของมหาเศรษฐี ได้พูดคุยกับพวกเด็กๆนะคะ ว่าเรื่องของการจัดสรรเรื่องของการเงิน เด็กคนหนึ่งบอกว่าหนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะจัดสรรค่าใช้จ่าย หนูจะเก็บเงิน 50% ไว้เลี้ยงห่านของหนู การเลี้ยงห่านก็คือเรื่องของการลงทุนค่ะ อีก 40% หนูจะเก็บไว้ในกระปุกความฝัน อีก 40% ก็คือเราอยากได้อะไร นี่คือสิ่งที่เด็กคนนั้นอยากเก็บ และเหลือใช้จ่ายอีก 10% เท่ากับว่าเด็กคนนี้ใช้จ่ายแค่ 10% เอง นอกนั้นลงทุนถึง 50 และอีก 40% เก็บไว้ในกระปุกความฝัน เห็นอะไรไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไป จะเก็บเงินแค่ 10% ค่ะ นอกนั้นเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย เด็กคนนี้ก็เลยสงสัยว่า ถ้าคนทั่วไปอ่ะเก็บแค่ 10% แล้วอ่ะ ก็พอจะทำให้รวยได้เหรอ และแค่ 10% ทำให้คนรวยได้ ทำไมถึงมีคนมีปัญหาเรื่องการเงินแยะจังล่ะคะ อันนี้คือคำถามของเด็กที่ถามกับมหาเศรษฐีคุณโกสแตน ท่านก็ได้บอกว่าเป็นไปได้ เพราะว่าที่เขาไม่ร่ำรวยสักทีมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็เพราะว่าพวกเขาไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วไม่เก็บก่อนด้วย ก็เลยไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินออม แต่คนที่เก็บอย่างสม่ำเสมอ สร้างนิสัยเรื่องของการเก็บเงิน รู้หนทางเรื่องของการเก็บเงิน ชายผู้ร่ำรวยบอกกับเด็กๆ ทางที่ดีที่สุด เราควรเริ่มตั้งแต่ยังเด็ก เรื่องของการสร้างนิสัย เรื่องของการออม จะได้เป็นนิสัยติดตัวให้เร็วที่สุด ดังนั้นเขาให้เด็กคนนี้เริ่มเลย ไปธนาคารสัปดาห์หน้าเลย และเปิดบัญชีครั้งหน้า มหาเศรษฐีบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเริ่มสอนหนูเอง แล้วฉันจะได้เขียนเช็คให้หนูเอาไปขึ้นเงินได้ เขาก็เลยบอกว่าไปกันได้แล้วนะ เขาก็เหมือนกับเขาพูดคุยกับเด็กๆ พอเสร็จแล้วคุณโกสแตนเหมือนกำลังจะเจ็บปวดมาก เด็กน้อยคนนี้ก็บอกว่าฉันทึ่งกับความใจเย็นและความอดทนในเรื่องอธิบายเรื่องต่างๆ ให้พวกเด็กๆฟัง แต่ เด็กๆก็ยังถามเขาว่า ทำไมเขาถึงไม่พูดถึงเรื่องความเจ็บปวดของตัวเองบ้างเลย เขากลับตอบว่า ก็ยิ่งคิดถึงเรื่องของความเจ็บปวด มันก็จะยิ่งเจ็บกว่าเดิมนะสิ การพูดถึงเรื่องของความเจ็บปวดเหมือนเราไปเติมปุ๋ยให้ต้นของมัน ฉันก็เลยเลิกนิสัยขี้บ่นไปนานหลายปีแล้ว เห็นอะไรไหมคะ ในเรื่องของบทความอันนี้ นิสัยแรกก็คือเรื่องของนิสัยของการเก็บเงิน เริ่มเก็บเงินตั้งแต่ยังเด็กสร้างนิสัยปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นเรื่องของการเก็บเงิน อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ การเก็บไม่ว่าคุณจะเก็บมากหรือเก็บน้อย แต่ให้สร้างนิสัยเรื่องของการเก็บเงิน เงินมากเงินน้อยไม่สำคัญ สำคัญที่การเริ่มต้นและการฝึกวินัยเรื่องของการเก็บเงิน นี่คือสิ่งสำคัญ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเก็บเงินมากๆ อย่างที่ เด็กคนนี้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเก็บ 50% ไว้ลงทุน อีก 40% ไว้ในส่วนของกระปุกของความฝัน และใช้จ่ายแค่ 10% เอง แต่การสร้างนิสัยเรื่องของ การเก็บเงินออมเงินมันคือนิสัยค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเก็บเงินมากเงินน้อย เก็บเงินน้อยแต่เป็นมหาเศรษฐีได้ นี่คือเรื่องของการสร้างนิสัย ของมหาเศรษฐี นิสัยรวย อีกอันนึงก็คือเรื่องของ การถ้าเรามีความทุกข์หรือเรามีความเจ็บปวด เราไม่ควรไปย้ำ เตือนเรื่องของเหมือนเราเอา น้ำมันไปราดบนกองไฟ มันก็จะยิ่งลุกค่ะ นี่ในเรื่องของการ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยเป็นนิสัยของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ การเก็บเงินปลูกฝังนิสัยเรื่องของการเก็บเงินออมเงิน เงินมากเงินน้อยไม่เกี่ยว แต่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนิสัย นิสัยของความมั่งคั่ง และ ถ้าเรามีเรื่องไม่ดี เราไม่ต้องไปย้ำย้ำย้ำเหมือนขยี้แผล ให้เราไม่ต้องคิดให้เราไม่บ่นค่ะ นี่คือพลังงานดีๆสำหรับคนที่จะเป็นมหาเศรษฐี เราจะต้องสร้างนิสัยเงินล้าน สร้างนิสัยเศรษฐีกัน เอาบทความดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ การเงินจะง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money